มาค่ะทุกคนวันนี้ อ้อยพาทุกคนมาเที่ยวที่สะพานเก่านะคะ ของเมืองอะไรวะ อะไร แฮชแบ็กอะไรสักอย่างตรงนี้แหละเนาะสวยจ้ะทุกคน นี่เด้อจ้ะเด้อแล้วฝั่งตรงข้ามทางนู้นนะคะ จะมีปราสาทด้วยเนาะนี่ข้างหลังเราตรงนี้นะคะ ข้างหลังตรงนี้เป็นปราสาท ตรงนี้อ้อยเคยมาสองครั้งแล้วนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะสวยจนต้องมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่เป็นได้เป็นได้มักว่าจะพี่น้องงามคืออย่างเนี่ยอุ้ยตรงนั้น ตรงนั้นก็มีอะไรนั่น นั่นอะไรฮะนั่นอะไรพายเรือพายเรือนะจ๊ะเนาะครั้งที่แล้วที่อ้อยมาตอนนั้นช่วงโควิด คนเยอะกว่านี้มากเนาะเพราะว่ามันเป็นตรงกับเอ่อวันเสาร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนั้นเหรออ้อยจำไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้อ้อยมาเป็นวันธรรมดาเนาะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมนิดหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดด้วยจ้ะเด้ออากาศค่อนข้างเย็นนิดหนึ่งจ้ะพามาเบิงความสวยงามนะจ๊ะเนาะเออสวยอีหลีจ้ะพี่น้องเป็นสวยแบบสวยแบบธรรมชาติแหมเออนี่เป็นไดจ้างามบ่ไปต่อกันที่กล้องหลังของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะไม่เห็นอ้อยด้วยจ้ะเด้อ <laughs> นี่จ้างามบ่จ้ะพี่น้อง อันนั้นเป็นเป็นเป็นปราสาทเก่าสวยงามมากเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเอ่อวันนี้อ้อยไม่ได้ขึ้นไปตรงปราสาทเนาะจ้ะเนาะวันนี้อ้อยไม่ได้ขึ้นไปบนปราสาทนะคะอ้อยมาเดินเล่นแล้วเอ่ออาคารบ้านเรือนเขาตรงนี้ก็จะเป็นออกทรงแบบเก่าแก่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนตอนนี้เด็กนักเรียนเขาก็เลิกเรียนกันแล้วนะคะ นี่จ้ะตอนนี้ก็มีฝนตกลงมาปรอยๆแล้วนะจ๊ะเนาะตกลงมาปรอยๆแล้วนะจ๊ะเด้อก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะบัดนี้ หลบฝนก่อนค่ะ ฝนตกลงมาปรอยๆแล้วนะจ๊ะเด้อ ฝนตกเหมือนเดิมจ้า ฝนยังตกคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตกไม่แรงนะคะ พอแต่เปียกๆนี่แหละเบิ่งพื้น เออ เนี่ยค่ะ อาคารบ้านเรือนเขาก็จะเป็นแบบทรงเก่าๆแบบนี้เนาะ สวยจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกอะไร โบสถ์บอกเขาเอิ้นโบสถ์บอก เดี๋ยวมาดูฉากหลังของเรานี่เห็นไหม เป็นแบบนี้ นี่ก็จะมีร้านอาหารนะคะ อ่า ตรงนี้ปกติก็จะเป็นร้านให้คนนั่งดื่มนั่งกินนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่เป็นใจเนาะ อืม อากาศไม่เป็นใจค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่เนาะ มีไม่กี่คนลอมแหลมลอมแหลม <laughs> ดูอ้อยวะ เปียกเบิดละจ้า เปียกเบิดละพี่น้อง ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวดู อู้สวย เมืองเก่าเขาสวย แต่ว่าวันนี้เราจะเดินแบบฉาบฉวยนะคะ เราจะไม่เข้าไปข้างในเนาะ อย่างโบสถ์เราก็จะไม่ได้เข้าไปเนาะ เพราะว่า Willst du gucken, Andrea? Na, Moment. ลองไปเบิ่งก่อน <laughs> พาเข้ามาดูในโบสถ์นะจ๊ะเนาะ ค่อนข้างที่จะโอโถเลยสิพี่น้อง เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใหญ่นะคะ ใหญ่มาก นี่คือคุณสาของเรานะจ๊ะเนาะ สวยงามป่ะจ๊ะพี่น้อง แสงสว่างนำทางชีวิต ข้าพเจ้าสาลี Weißt du, ich weiß nicht, wo es ist. Ah, ja, hab ich, hab ich. อย่างนี้คุกมา ห้าสิบเซนจ้ะพี่น้อง ห้าสิบเซนนะจ๊ะ โอ้เมียฝรั่ง เมียฝรั่งไม่มีเงินห้าสิบเซนต์ห้าขวบเอ้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเนาะจ้ะเนาะตาอยากอายคนแท้ว่ะ Ist egal, ein ein Euro. เออให้ไปเลยหนึ่งยูโรเนาะจ้ะเนาะ Und dann เดี๋ยวเราจะขอพร เดี๋ยวเราจะขอพรนะคะทุกคน Diese วันนี้เราจะมาขอพรพระเยซูนะคะ คันว่าสิไหว้พระเยซูคือจังยังนบมือไหว้อยู่ <laughs> Darling magst du? Hab ich schon ein Euro bezahlt. อ่าบอกคุณสาว่าฉันจ่ายไปแล้วได้หนึ่งยูโรเนาะเออตาเธอบัดนี้ <laughs> ที่นี่ใช้เสียงดังไม่ค่อยได้ด้วยจ้ะเด้อ เป็นสถานที่ เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเราก็วัดเนาะ อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ คุณสาของเรา ก็ได้ทำการร่ายมนต์ ร่ายมนต์เออ ให้เมียผู้ขานี่งามสวยวันสวยคืนเพิ่นสิว่าจั่งซั้นเนาะ <laughs>